สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนครับผม ผมบ่าวนาพากินพาแซ่บ บ่าวนาพาพี่น้องมากินก้อยขมพี่น้อง อาหารสิงโต ขออนุญาตคนบ่กินเนื้อกินดิบพี่น้อง ก้อยขมกับย่างเสือพี่น้อง เสือฮ้องไห้ติดมันมา อุ้ย หอมๆ ย่างฮ้อนๆ พี่น้อง แจ่วบีขมๆ ข้างหลัง หมดตัวเลย มาถ้วยใหญ่พี่น้อง แกงผักนางเลิศ โหระพา บักแตง บักถั่ว ลูกโดด กระเทียมพี่น้อง ผักกาดขาว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้างล่างนี่ละ มา แซ่บๆ บ่าวบ้านพี่น้อง ก้อยขมๆ ยามเที่ยงๆ คือเก่าพี่น้อง มาเด้อ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ลงแจ่วขมก่อน ขมอำลำเลย นี่ตับ ตับหวานๆ เสือตรงแนวนี้พี่น้อง แจ่วบีขมๆ แนวนี้ เมนูที่เด็ด จ้ำแจ่วขมๆ จะเติม โอ้ย 30 กีบ สุดยอด กินบ่เปิดบ่เบื่อคือเนื้อดอก พุ้นน่ะ ติ่งๆ เลยพี่น้อง เสือติดมัน เข้าท่าปานหยังเลย เป็นมันเป็นเสือพี่น้อง โอ้ แจ่วขมลำๆ เลยมักคัก คุยของบัวซะนำ ค่อนข้างแน่ป่ะ ว่าแต่ยุบก็คือหดข้างเลย <laughs> เบิ่ง คำใหญ่ๆ กันละ โอ้ย ตับพี่น้อง คำตาดูนแล้วนี่ เอาเลย เบิ่ง มันจะโคตรข้างเลย สดนะครับ บ่ประเด็น <laughs> จวดแล้วมันนี่ เหงื่อแตกพี่น้อง เอ้า ยามเที่ยงก็เอาแดด มาพอแต่ค่ำมาบัดฝนเทื่อนี้ จักแม่นยามใดดอก <laughs> สิว่ายามหนาวก็บ่แม่นพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวเนาะ กรอบหวานบักเขือ โอ้ เด็ดดีๆ พี่น้อง ย่างเสือนี่ มันสินุ่มๆ หอม หมักนัวๆ ย่างเสือแบบนัวเลย เด็ดเด็ดพี่น้อง เดอะเบสต์เลย ย่างเสือ หอม โดดไปพี่ จวดแน่ละ สุดตัวนั้นอีหลีพี่น้อง ก้อยขมยามเที่ยงๆ แนวนี้ ป๊าด พี่น้อง แซ่บดี ขมอำลำเลย ย่างเสือนัวๆ หอมๆ มันๆ เอา เรียบร้อยพี่น้อง จัดเป็นเมนูแซ่บๆ พี่น้อง ก้อยขมๆ ย่างเสือหอมๆ ฮ้อนๆ มากินยามเที่ยงๆ พี่น้อง ได้มาฝากพี่ตอนน้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากจักหน่อยครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บแชนแนลเด้อครับผม ขอบพระคุณการรับชม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากครับ ถ้าบ่าวบ้านนากินบ่งามกินบ่สุภาพ กราบขอโทษขออภัยนำ ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวลาครับผม สวัสดีครับ